แต่บัลลังโลกรามดาา n ท้าทำสึกอาลีฟหวังท่าบาร,รมีพระจันฉายรามดาาออนดาดดาวรุ่งไฟแรงวัย19ปีจากเลบานอนมั่นใจอาวุธหนักแรงกว่าพร้อมฝ่าด่านแกรง่งอาลีฟสอเดชพันธ์คู่ชกก้านยาววัย21ปีลูกครึ่งไทยมาเลเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายได้โอกาสชิงบัลลังวันมวยไทยรุ่นสตรเวท115-125ปอจากพระจันฉายพีเคแสนชัย โดยทั้งคู่จะต้องสู้กันภายใต้กติกามวยไทยรุ่นสตรเวทในศึกวันไฟใน38ที่จะถ่ายทอดสดในช่วงไพรท์ทอเมริกาซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา9นาฬิกาในวันเสาร์ที่6ธนาคารค68จากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรารามดานทำผลงานยอดเยี่ยมในศึกวันลุมพินีด้วยการปราบนักชกไทยถึง4รายรวดพร้อมคว้าโบน,นัส350,000บาทได้2ครั้งล่าสุดเอาชนะน็อกเอายก2ชาติพยักศักสตูล ในศึกวันลุมพินี114เมื่อวันที่27มียอที่ผ่านมาพร้อมคว้าสัญญาวันไปครองได้สำเร็จตอนนี้รามาดานพร้อมเปิดตัวบนเวทีวันใหญ่เต็มที่โดยหวังดับซ่าอารีฟยืดผลงานไร้พ่ายเป็นไฟที่5อาลีฟเป็นนักสู้ฝีมือดีแต่หมัดเขาไม่มีพลังเท่าผมเขาชกกับยังดำถึง3ยกส่วนผมปิดเกมได้ใน1น,นาทีผมมั่นใจว่าอาวุธของผมทั้งหนักและเร็วกว่า อาวุธหลักของอาลีฟมีแค่หมัดกับลูกเตะผมมองว่าเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมเพราะคู่ซ้อมของผมส่วนใหญ่ตัวสูงกว่าทำให้ผมรู้วิธีรับมือกับเขาเป็นอย่างดีผมซ้อมหนักมาตลอดก็เพื่อสึกนี้เชื่อว่ามันจะเป็นเกมที่ดูเดือดมากทุกอย่างจะออกมาสมบูรณ์แบบไฟนนี้จะเป็นเหมือนสงครามระหว่างเราอย่างแท้จริงครับหากร a m า d สามารถเอาชนะอาลีฟได้จะเป็นการพิสูจน์ว่ารามาดานพร้อมแล้วที่จะไต่ขึ้นไปท้าทายอำนาจของราชันวันมวยไทยแห่งรุ่นสตรอเวตอย่างพระจันฉาย ซึ่งเป็นเป้าหมายปลายทางที่เจ้าตัวฝันอยากไปให้ถึงมาโดยตลอดผมอยากชิงเข็มขัดผมรอโอกาสนี้มาตั้งแต่เด็กและจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้มันเกิดขึ้น ผมจะเดินไปทีละก้าวจนถึงจุดนั้นตอนนี้ผมอยากคว้าเข็มขดัดเพราะผมรู้ดีว่าตัวเองซ้อมหนักแค่ไหนและมีวินัยมากเพียงใดผมชนะมาแล้วสี่ไฟเจอกับนักสู้ระดับท็อปทั้งนั้นและชนะน็อกมาไม่น้อยผมอยากขึ้นไปเจอกับพระจันร์ฉายด้วยสไตล์เดิมนั่นคือสู้ด้วยหัวใจมันคือพลังของผมผมอยากให้แฟนๆได้เห็นตัวตนของผมนี่คือสิ่งที่ผมต้องการครับติดตามรับชมการถ่ายทอสดสดศึกวันไฟใน38ผ่านทางวอท วันนิฟดอบางประเทศ f a เฟ o o ุ o ก YouTube วันบางประเทศเริ่มคู่แรกเวลา9นาฬิกาและทางช่อง7 HD กด35ภาษาไทยรับสัญญาณสดเวลา10นาฬิกาสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์